มึงทำแบบนี้อะวันทำไมอะ
โอ้ลีไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง อืม ทำไมน่ะเหรอ ผมชอบอยู่คนเดียวอะ มันปลอดภัยดี
วัน ช่วยลีด้วยนะวัน วัน วันอย่าทำแบบนี้เลยนะ วัน วัน ช่วยลีด้วยนะ นะวันนะ
ขอโทษนะ มันเกินกว่าจะถอยแล้ววลี
วันจะทำแบบนี้เลยวัน
ช่วยด้วยครับ มีคนบุกมาทำร้ายภรรยาผมที่บ้านครับ ช่วยด้วยนะครับ รีบมานะครับ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ เมียผมอยู่ในบ้านครับอยู่ตรงกลางบ้านเลยครับตรงโถงบ้านครับช่วยด้วยนะครับช่วยด้วยนะครับ ทำไมไม่เข้าไปกันล่ะครับ ลี นี่มันเรื่องอะไรอะลี
มันจบแล้ว วันพิชิต คุณจบแล้ว
หลับตาลงเมื่อไรฝันร้ายเข้ามาเตือนคอยเข้ามาเยี่ยมเยือนให้